พี่ร่วมสาบานของข้า
ช่วยสัว
พี่ห้า
ช่วยสัว
น้องห้า
ช่วยสัว
พี่ห้าพี่ห้า
น้องห้า
น้องห้า น้องห้า
พี่ช่วยสัว
น้องห้า
ช่วยสัว
พี่ช่วยสัว
น้องห้าน้องห้า
พี่ช่วยสัว
น้อง
ท่านพ่อ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย ท่านแม่
เฮ้ย
ท่านแม่
ลูกแม่
ท่านแม่
ลูกรักของแม่ คิดถึงแม่มากไหม
ท่านแม่ท่านพ่อตายแล้วใช่ไหม ข้าอยู่ข้างนอกข้าเห็นหมดแล้วท่านแม่ทำไมพวกเขาต้องบังคับท่านพ่อด้วย เป็นเพราะเรื่อง พ่อบุญธรรมใช่ไหม ท่านแม่ พวกคนชั่วมาจับตัวข้าไปแต่ข้าไม่ได้บอกอะไรกับพวกมันเลยนะ
เก่งจ้ะ ลูกแม่เก่งมาก เจ้ารับปากแม่ รับปากแม่เรื่องหนึ่งนะ
ครับท่านแม่
จงจำหน้า คนพวกนี้เอาไว้ให้ดี
ไงงั้นน่ะ
เจ้าไม่ต้อง รีบร้อนแก้แค้นหรอก
ต้องไว้หนวดซะแล้ว
กัน
พร้อมเมื่อไหร่จะค่อยลงมือ แต่ห้ามละเว้น แม้แต่คนเดียว
เอา
ท่านแม่ข้าไม่อยากล้างแค้นข้าอยากให้ท่านพ่อฟื้นขึ้นมาท่านพ่อ ท่านพ่อข้าบอกกี้นะท่านพ่อฟื้นขึ้นมาสิท่านพ่อท่านบอกข้าสิท่านพ่อ
บอกกี้ คนตายแล้วไม่อาจฟื้นได้
ท่านแม่ข้าอยากท่านพ่อฟื้นขึ้นมาข้าอยากท่านพ่อฟื้น
ลูกแม่ ในเมื่อพ่อเจ้าตายแล้ว คนพวกนี้ คงไม่ยอมละเว้นพวกเราแม่ลูกแน่ แม่ว่า เราบอกพวกเถอะ ว่าพ่อบุญธรรมจะอยู่ไหน
ท่านแม่ท่านบอกพวกเขาไม่ได้นะอย่าบอกนะ
หากแม่ไม่บอก พวกเขาต้องฆ่าเราแน่
ท่านแม่
เด็กดี เชื่อแม่นะ คงบู๊ใต้สื่อ
สาธุ
ถ้าเป็นผู้นำของคนพวกนี้ ที่อยู่ของพี่ใหญ่ข้า ข้าจะบอกท่านเพียงคนเดียวเท่านั้น
ฮะ
อ้าว
เชิญทางนี้
สาธุสาธุ หากประสบยอมบอกแต่แรกนะจอมยุทธเตียก็คงไม่ตายอย่างอนาถ
พี่ใหญ่ เขาอยู่ที่
ที่ไหน
ว่าไงนะที่ไหนผู้เจ้าสัตว์นี่ไม่ค่อยได้ยินนะไม่ได้ยินอ๋อ
เขาอยู่ที่นั่นนั่นแหละ ถ้าไปหาเอาเองเถอะนะ
แล้วมาที่ไหนล่ะบอกอีกทีไม่ได้หรือไงอ่ะ
แล้วก็
ที่ข้าควรพูด ข้าก็พูดไปหมดแล้ว ท่านไปถึงที่นั่นแล้วก็จะหาเขาพบเอง
หลวงพี่ว่าไง
หลวงอยู่ที่ไหน
ฟังไม่ถนัด
ฟังไม่ถนัดไม่ถนัดอีกเหรอ
ท่านแม่ท่านบอกเรื่องพ่อบุญธรรมกับพวกเขาแล้วจริงๆเหรอท่านแม่ ว่าไง
เด็กโง่เอ้ย
ว่าอยู่ไหนเขาบอกแล้วนี่นะ ท่านอย่าปิดบังนะ
พ่อเจ้า ยอมตายก็ไม่ยอมพูด
นะ
แล้วแม่จะพูดได้ยังไงกันล่ะ
ไม่ได้ยิน
มีท่านคนเดียวอยู่ใกล้
ไม่ได้ยิน
ไม่จริงโกหกรู้คนเดียว
แม่ไม่ได้พูดอะไรเลยนะ ไม่ได้บอกว่าพ่อบุญธรรมจะอยู่ไหนด้วย แม่หลอกเขาเนี่ย
ท่านนั่นแหละ
ถ้ารู้ที่อยู่เราจะ
จะว่า
ค้นหาเลย
แม่หลอกคนเก่ง
จับเอามาลงโทษนะ
ไม่รู้
ที่ไหนอย่ามาปฏิเสธดีกว่าหลวงพี่นะ
ไม่รู้จริงๆ
ท่านแม่ ท่านแม่
อะไรกันเนี่ย
ท่านแม่ ท่านแม่ สองห้าท่านแม่
สอง
ท่านแม่ ท่านแม่
บอกกี้ เจ้าโตเมื่อไหร่ ระวังอย่าให้ ถูกผู้หญิงหลอกเอาได้นะ ผู้หญิงยิ่งสวย ก็ยิ่งหลอก
ทำไมเป็น
หลอกคนเก่ง จำไว้
ท่านแม่
จำไว้นะลูก
ท่านแม่ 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 พวกเธอทำไมต้องฆ่าแม่ข้าด้วยทำไมต้องฆ่าแม่ข้าด้วย
เปล่านะเปล่าแม่จะฆ่าตัวเองต่างหาก
บอกกี้เอ้ย
ข้าไม่ร้อง ข้าจะไม่ร้องไห้ ข้าจะไม่ยอมให้คนใจโหดพวกนี้ได้เห็นน้ำตาข้าหรอก พวกเราใจโหดซะแล้ว
ไม่ได้ยังไง
เสียหมด
ไม่พูดเวรกรรมเวรกรรม คิดไม่ถึงจริงๆว่าเรื่องมันจะลงเอยเส้นนี้ จอมยุทธเตียกับหูจินฆ่าตัวตายไปแล้ว งั้นก็ให้ทุกอย่างมันยุติกันแค่นี้เถอะนะอาตมา
อภัยที่ไม่ส่งแล้ว
โอ้ยไป
เอาไงล่ะ เอ๊ะอ้าวไงเส้าหลินกลับก่อนแล้วเหรอ
เราอยู่มาเรา
ท่านจะอยู่กินข้าวต่อหรือไงอะ
ไม่อยู่ลา
ที่บ้านก็
เราก็รีบ
ไปด้วยดีกว่าไป
ไป
โอ้ยไม่ได้เรื่องจะไปขนาดนี้บานปลายแล้ว
อืม บอกกี้ เจ้าชื่อบอกกี้ใช่ไหม
ท่านคืออาจารย์ปู่
อืม
ท่านพ่อและท่านแม่ของข้าเขา
บอกกี้ บอกกี้อ้าวบอกกี้
บอกกี้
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 บอกกี้โอ้ โอ้ ค่อยๆค่อยๆ
บอก
บอกกี้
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 โอ้ เดี๋ยว โอ้โอ้ เดี๋ยว บอกกี้ถูกใครจับตัวไปเนี่ย
ไม่ทราบครับ เหตุการณ์ตอนนั้นมันสับสนมาก
ทำไมคนคนนี้ถึงรู้จักวิชาที่สาบสูญไปยังฝ่ามือผู้เร้นลับนี่
อ๋อ
ฝ่ามือพูดเร้นลับ ที่มีพิษเย็นร้ายกาจ อาจารย์ฮะบอกกี้จะมีทางรอดไหมครับ
อาจารย์ครับ ช่วยสัวช่วยสัว เจ้ากราบข้าเป็นอาจารย์ แต่ลูกชายที่เจ้าฝากฝังไว้ก่อนตาย ข้ากลับไม่มีปัญญาจะช่วยชีวิตเขาได้ ข้าอยู่มาถึง100 ปีจะมีประโยชน์อะไร ชื่อเสียงของสำนักจะช่วยอะไรได้บ้างล่ะเนี่ยมีไหม
อาจารย์ หรือว่าบอกกี้เขา จะหมดทางรอดแล้ว
ลำพังข้าเองก็จะช่วยเขาไม่ได้มาก เรื่องรักษา ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลย นอกจากอาจารย์ของข้าจะฟื้นขึ้นมา ถ่ายทอด คัมภีร์เก้าเอียงทั้งหมดให้ข้า ใช้หยางสู้หยิน ไม่อย่างนั้นแล้วก็
หนาว ข้าหนาว